ทุกๆนาทีจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นบนโลกเสมอนะคะ การปรับตัวให้รู้เท่าทันและการไม่หยุดนิ่งที่จะเรียนรู้ พัฒนาทักษะและขีดความสามารถให้ก้าวทันกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลง ย่อมได้เปรียบ แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าผู้ที่ไม่มีการเตรียมตัวค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่นี่มืออาชีพ รายการที่จะนำพาทุกท่านก้าวไปสู่โอกาสในโลกของการทำงาน สร้างความก้าวหน้าในอาชีพ ด้วยระบบคุณวุฒิวิชาชีพ กับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะคะ วันนี้แอมชนทิชาอาสวานิชอาสาพาทุกคนก้าวไปข้างหน้าในอาชีพเองค่ะ วันนี้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีได้ปฏิวัติอุตสาหกรรมยานยนต์ไม่ต่างจากอุตสาหกรรมอื่นๆในสังคมของเราเลยค่ะคุณผู้ชม ที่แอมพูดแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าทีมงานของเราได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ยี่ห้ออีซูซุบริษัทอีซูซุโคยูฮะจำกัดถึงสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมยานยนต์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะถือเป็นโจทย์ที่จะต้องให้ความสำคัญแล้วก็เตรียมความพร้อม เพื่อปรับตัวให้สอดรับกับรูปแบบใหม่ของการทำธุรกิจที่จะเกิดขึ้นค่ะที่น่าสนใจนะคะก็คือว่าที่นี่ค่ะเขามีศูนย์การเรียนรู้และหลักสูตรที่สร้างสรรค์ขึ้นมา เพื่อใช้สำหรับพัฒนาและเตรียมความพร้อมให้แก่พนักงาน รวมถึงผู้ที่สนใจโดยเฉพาะนะคะ แถมยังเป็นองค์กรที่มีหน้าที่รับรองสมรรถนะของบุคคลตามมาตรฐานอาชีพอีกด้วยค่ะ ฉะนั้นแล้วอย่ารอช้าค่ะ ที่จะรู้เท่าทันสถานการณ์ ช่องทางสร้างโอกาสในธุรกิจและอาชีพ จากมืออาชีพกันเลยนะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
ดีใจนะที่เราได้มีโอกาสได้สร้างคนคนหนึ่งซึ่งจากที่เขาไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะครับให้เขาได้ มีความรู้มีทักษะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีหนังสือรับรอง เพื่อที่การันตีว่าบุคคลคนนี้นะเขามีความรู้ความสามารถด้านนี้แล้วเขาไปประกอบอาชีพต่อยอดอนาคตการทำงานเขาให้ดีขึ้นได้ สวัสดีครับผมสมใจมัสเสนาครับเป็นผู้จัดการฝ่ายศูนย์ฝึกอบรมโคกิเทรนนิ่งเซ็นเตอร์ครับบริษัทโคโยฮะมอเตอร์จำกัดครับ สำหรับโคโยฮะนะครับก็เป็นบริษัทรถยนต์ของอีซูซุซึ่งเป็นผู้จำหน่ายรถยนต์อีซูซุที่มีสาขามากที่สุดในประเทศไทยในส่วนของโคกิโคกิก็เป็นส่วนหนึ่งของโคโยฮะโคกิเป็นศูนย์การเรียนรู้ซึ่งก็จะเป็นกลุ่มงานสำหรับในการพัฒนาบุคลากรนะครับให้กับบริษัทแล้วก็ให้กับสังคมภายนอก บริษัทเราเป็นงานที่เกี่ยวกับด้านการขายรถ แล้วก็งานบริการหลังการขาย เราต้องใช้คนในการที่จะบริการหรือว่าซ่อมรถ ซึ่งของเรามันใช้หุ่นยนต์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นความจำเป็นในเรื่องของคนของบุคลากรของคนเราเนี่ยมันจะมีความจำเป็นมาก ที่จะต้องพัฒนาเขาให้เขามีความรู้นะทันการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีต่างๆในปัจจุบันเนี่ยเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยียานยนต์ต่างๆ ของรถยนต์เรา การยกระดับเรื่องของมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพของเราเองเนี่ยเราก็จะ ทำเรื่องของคุณวุฒิด้านยานยนต์ไฟฟ้านะเพิ่มนะเพื่อตอบโจทย์การพัฒนาประเทศเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งเราก็จะออกใบเซอร์รับรองนะให้กับบุคคลกลุ่มนี้เพื่อยกระดับอาชีพตัวเองนะฮะให้สูงขึ้น ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาเขาก็จะเอาใบนี้ไปสมัครงานนะพอไปสมัครงานปั๊บเนี่ยนะครับ บริษัทที่เขาเห็นเรื่องของ ใบรับรองเรื่องคุณวุฒิวิชาชีพ โอกาสที่เขาจะได้ทำงานเนี่ยค่อนข้างจะมีสูงกว่าคนที่ไม่มี เพราะว่ามีองค์กรที่ให้การยอมรับแล้วว่าบุคคลคนนี้นะครับมีมาตรฐานเรื่องอาชีพด้านไหนบ้าง คนนี้เขาก็จะได้ทำงานเร็ว แล้วก็มีอัตราเงินเดือนที่สูงขึ้นมากกว่าวุฒิตามปกติ ก็คือใบเบิกทางเขาเลยถ้ามีใบนี้ฉันไม่ได้ทำงานแน่ๆ <laughs> ไม่มีใบนี้ฉันเปิดอู่เปิดร้านโอ้ยคนก็ไม่ยอมรับ เพราะว่าใบนี้มันเป็นใบรับรอง นะเรื่องของตัวสมรรถนะด้านอาชีพนั้นๆที่เขาจะ ประกอบอาชีพหรือเขาทำงาน การบ่งบอกว่าเป็นมืออาชีพนะครับ การที่เราซ่อมรถเก่งอย่างเดียวก็ไม่ใช่ มืออาชีพเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ พัฒนาตัวเองให้ต่อเนื่อง นะครับ แล้วก็การฝึกนะการสร้างทักษะให้ตัวเองนะครับ แล้วก็ไปพัฒนาตัวเอง
สวัสดีครับ ผมนายเทียนชัยมุนป้อมครับ ตำแหน่งของผมทำงานเกี่ยวกับ บำรุงรักษารถยนต์ทั่วไปครับ ความรู้สึกก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจขึ้นในการทำงานนะครับ เพราะว่าได้เรียนมาแล้วแต่ก่อนเราก็อาจจะเป็นว่าลองผิดลองถูกนะครับ อาจจะไม่ถูกบ้าง พอเราได้เข้ามาเรียนรู้แล้วเราจะรู้ว่า step การทำงานเป็นยังไง step ที่ 1 2 3นะครับ หลังจากผมได้ใบรับรอง คุณวุฒิวิชาชีพแล้ว ผมสามารถใช้ใบตัวนี้ไปต่อยอดสามารถไปขอ up เงินเดือนได้ครับสถานประกอบการจะมองว่า เรานั้นมีความสามารถ ในด้านนี้แล้วได้ผ่านการอบรมมาแล้วนะครับ
สถานประกอบการเนี่ยถ้าเขา ได้คนที่เขามีการรับรองจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพได้เนี่ยถ้าได้บุคคลเหล่านี้เข้ามาทำงาน ก็คือได้คนที่มีคุณภาพเข้ามาทำงาน ตรงตามอาชีพเขา เพราะฉะนั้นคนที่มีคุณภาพเนี่ยนะครับเข้ามาทำงานเนี่ยมันก็ทำให้การสร้างผลผลิตของเขา เพิ่มมากขึ้น คนทั่วไปก็ยอมรับนะเข้ามารับบริการแล้วช่างมีฝีมือดี มีคุณภาพงานไม่มีปัญหาลูกค้าพึงพอใจ ก็กลับเข้ามาใช้บริการซ้ำอีกซ้ำอีกผลผลิตก็เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีให้กับ องค์กร ที่นี่มืออาชีพ
สำหรับหน่วยงานที่ทำหน้าที่ให้บริการฝึกอบรม แล้วก็มีหลักสูตรฝึกอบรมอยู่แล้วนะคะ ก็มาขอขึ้นทะเบียนเป็นองค์กรที่ทำหน้าที่ให้บริการฝึกอบรมนะคะ แล้วก็ผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับประกาศนียบัตรคุณวุฒิวิชาชีพ แล้วก็หนังสือรับรองสมรรถนะนะคะ โดยหลักสูตรที่ทำการฝึกอบรมเนี่ยก็จะต้องมีความสอดคล้องตามมาตรฐานอาชีพนะคะ เพื่อที่ว่าผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมเนี่ยเวลาที่มาฝึกอบรมแล้ว แล้วก็มีการประเมินหลังจากการฝึกอบรมนะคะ นอกจากจะได้หนังสือรับรองสมรรถนะประกาศนียบัตรคุณวุฒิวิชาชีพ สมรรถนะเหล่านั้นเนี่ยยังสามารถสะสมไว้ในระบบ Competency Credit Bank ได้นะคะ ซึ่งสามารถที่จะใช้ในการเทียบโอนไปยังการได้วุฒิทางการศึกษาด้วยค่ะ
แม้ว่าโลกและเทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วขนาดไหนนะคะ แต่ถ้าเรามีความพยายามไม่หยุดเรียนรู้ ก็จะทำให้เรารับมือและนำมาซึ่งโอกาสต่างๆ อย่างมากมายเลยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวธุรกิจและอาชีพที่แอมนำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ส่วนจะมีธุรกิจหรืออาชีพไหนที่น่าสนใจอีกบ้าง รอติดตามกันนะคะ รายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ถ้าสนใจก็เข้าไปดูได้ตามช่องทางที่ขึ้นให้หน้าจอได้เลยค่ะสำหรับวันนี้แอมและทีมงานต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ